สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ
วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ
ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบ ให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ The Emperor ไพ่ใบที่สอง Ten of Wands ไพ่ใบที่3 Justice ไพ่ใบที่4 Strength ไพ่ใบที่5 The Magician ไพ่ใบที่6 Two of Swords ไพ่ใบที่7 King of Wands ไพ่ใบที่8 Seven of Swords ไพ่ใบที่9 Two of Wands และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Three of Wands นะครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตา ให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตก็คือ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นอายุมากกว่าคุณผิวขาวท้วมร่ำรวยมีอำนาจเป็นเจ้าคนนายคนนะครับเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีและกำลังจะมีงานหนักรอคอยตัวคุณอยู่ด้วยนะครับไม่สามารถแบ่งเบาภาระให้ผู้อื่นได้ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักงานอาจจะเยอะเข้ามาเช่นบางคนทำโอหรือไม่มีเวลามากเพียงพอเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดตารางเวลาให้ดี นะครับ เมื่อคุณจัดตารางเวลาดีแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถทำงานได้สำเร็จตรงตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายงานถึงขีดสุดเช่นบางคนขยายกลายเป็นโรงงานขนาดใหญ่ มีพนักงานจำนวนมากหรือทำโออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็เรียกว่าต้องจัดสรร เวลาให้ดีด้วยและทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับ งานจะก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆมีคนมาช่วยเหลือประมาณ 2-3 คน การติดต่อได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีตัวคุณมีเกณฑ์ดวงชีพจรลงเท้าหรือว่าได้เดินทางบ่อยออกไปนอกสถานที่ ติดต่อเรื่องการงานได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนได้เป็นอย่างดีนะครับหรือมีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสาร เข้ามาในอนาคตเรื่องหน้าที่การงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่เช่นจะได้มีเกณฑ์เดินทางนะครับแต่ว่าคุณจะไม่ขาดคนให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีอย่างแน่นอนในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เปิดใจรับฟังในเรื่องของการได้รับคำแนะนำปรึกษาที่ดีด้วยนะครับการวางแผนงานเป็นสิ่งที่จำเป็นจะสามารถทำให้งานของคุณเจริญก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นต่อไปได้นะครับจะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่างนะครับขอให้ใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ด้านสุขภาพในอนาคตของตัวคุณให้ระวังโรคปวดสายตาใช้สายตามากเกินไป มีเกณฑ์ตัดสินใจ ทางเลือกเดินระหว่างสองสิ่งในอนาคตนะครับ ขอให้เลือกทำในสิ่งที่ใจรักใจชอบก่อนนะครับ คุณจะสามารถทำให้ผ่านบรรลุสิ่งนั้นได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และบางคนอาจจะมีงานพาร์ทไทม์เข้ามาทำสามารถหยิบจับธุรกิจงาน2อย่างในเวลาเดียวกันได้ แต่ขอให้แบ่งเวลาให้ดีด้วยแล้วงานก็จะลงตัวนะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอีกคนหนึ่งผิวดำแดงรูปร่างสันทัดอายุมากกว่าตัวคุณนะครับนำปัญหาหลอกลวงเรื่องการเงินผลประโยชน์มาให้หรือเข้ามาติฉินนินทาคุณเรื่องหน้าที่การงานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเล็กน้อยไว้ใจไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายผิวขาวท้วมอายุมากกว่าเนี่ยไว้ใจได้ แต่ถ้าเป็นผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างสันทัดอายุมากกว่าเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับ ระวังเอาไว้ด้วย และถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนัก หรือว่ามีญาติห่างๆก็จะโดนนินทาบ่อย นะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจก็เป็นแค่เสียงติฉินนินทาเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของโลกก็ปล่อยวาง แล้วก็ตัวคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยขนย้ายเข้าของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับเหน็ดเหนื่อยการเดินทางหรือมีเกณฑ์เดินทางร่วมไปกับญาติห่างๆหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางนะครับ แล้วก็ระวังขโมยขโจรในระหว่างการเดินทางด้วยนะคะไปติดต่อเรื่องงานน่ะ หรือเดินทางร่วมไปกับ รถสาธารณะนะครับกับสังคมทั่วไปอ่ะก็ระวังขโมยขโจร ระหว่างการเดินทางไว้ใจใครไม่ค่อยจะได้นะครับก็ให้ระวังตัวระหว่างการเดินทางเสมอและถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะครับก็สามารถช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากขอให้เปิดใจรับฟังนะครับถ้าดูคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายมักจะมีการถกเถียงในเรื่องจุกจิกเป็นประจำนะครับก็ต้องเอาใจผู้ใหญ่ในวงงานให้มากขึ้นหรือถ้าตัวคุณมี ผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงนะครับก็สามารถให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีเช่นเดียวกันทำให้งานของคุณยังมีความมั่นคงอยู่และตัวคุณจะมีโชคเรื่องงานใหม่เข้ามาให้ทำในเงินในเดือนนี้ด้วยนะครับสามารถหยิบจับงานใหม่ๆได้ดีเช่นบางคนสมัครงานก็ได้งานใหม่ทำหรือว่าหยิบจับธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นฤกษ์ดีนะครับสามารถจะทำได้ทำในสิ่งที่ใจรักใจชอบนะครับประกอบกันไป 2-3 อย่างในเวลาเดียวกันได้ดีแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีด้วยทุกอย่างก็จะลงตัวแล้วก็สำเร็จได้ง่ายนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆนำความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องหน้าที่การงานมาให้คุณได้รับรู้ได้เป็นอย่างดีช่วยเหลือปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันนะครับส่วนการเงินในเดือนนี้ได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับยังคาดหวังเงินก้อนใหญ่ยังไม่ได้และยังไม่ควรที่จะนำเงินไปลงทุนหุ้นส่วนกับคนที่ไม่สนิทกันหรือว่าไม่รู้จักกันนะครับอาจโดนหลอกโดนโกงหรือว่ามีปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ต้องตกลงด้านเอกสารให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหากันในภายหลังนะครับ ก็เรียกว่า ต้องพยายามใช้มันสมองให้มากเงินทองถึงจะมา มากกว่าเดิมในเดือนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภยังหยิบไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงเยอะมากเกินไป ในเดือนนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าจะเด่นในเรื่องของ หน้าที่การงานมากเป็นพิเศษส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับจะมีการเรียนหนักๆรอคอยตัวคุณอยู่เช่นการบ้านเยอะ หรือว่า ต้องทำโออย่างเช่น การบ้านเยอะมากเกินไปจนแบบ อ่านหนังสือดึกดื่นมืดค่ำอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง จัดสรรเวลาให้ดีการเรียนอะไรเนี่ยมันถึงจะได้ลงล็อกลงตัวนะครับ ข้อสอบก็จะมียากประมาณ1วิชาเท่านั้นนะแต่ก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีระวังการคบเพื่อนด้วย เพื่อนที่ไม่สนิทกันเนี่ยจะชักจูงไปในทางที่ผิดทำให้การเรียนพอจะเสื่อมเสียนะครับเพราะฉะนั้นระวังการคบเพื่อนแล้วก็แบ่งเวลาในการอ่านหนังสือให้ดีมันก็จะลงตัวแล้วก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีเพราะบางรายวิชาคุณก็สามารถทำคะแนนได้ดีมากในเดือนนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่าอย่าทุ่มเทมากเกินไปแสดงความหึงหวงมากเกินไปอะไรใจตัวเองมากเกินไปเพราะว่าอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยทำให้คนรู้สึกอึดอัดใจได้เฉยๆไว้บ้างก็จะดีนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเรียกร้องตัวคุณเองนะครับแล้วก็คนรักก็จะชอบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะครับมีความเป็นผู้นำสูงมีความเข้มแข็งแกร่งในตัวเองนะครับผู้ชายก็ควรที่จะทำตัวให้เป็นคนที่หล่อรวยเก่งพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้านเพราะว่า ผู้หญิงเราเนี่ยก็จะชอบความมั่นคงในชีวิตนะครับคุณถึงจะมีเสน่ห์มากขึ้นได้ไม่งั้นคนโสดก็จะเป็นโสดต่อไปนะครับแม้แต่คนที่มีแฟนแล้วคุณผู้ชายคุณก็ต้องทำตัวแบบนี้ให้เป็นคนที่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้านให้ดูสมบูรณ์ มากที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้นะครับ แม้ว่าในโลกนี้ไม่มีใคร perfect 100% ก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยคนรักก็จะชอบคนที่ดีกว่า คนที่ไม่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณต้องพัฒนาตนเองตลอดเวลาอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาดแต่งกายให้ดูดี ตลอดเวลานะทำตัวให้เป็นคนที่หล่อรวยเก่งดูดีตลอดเวลานะครับทุกอย่างก็จะทำให้มีเสน่ห์มากขึ้นต่อตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะครับ คุณก็จะมีโชคเรื่องของสตรี ได้ง่ายนะครับสำหรับหนุ่มๆนะครับอาจจะมีผู้หญิงมาชอบได้ง่ายนะครับ เป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตนเองได้ดูแลตนเองได้อะไรแบบนี้เป็นคนที่แกร่งนะครับ ก็เรียกว่ามีควีนที่แกร่งเข้ามาชอบคุณได้ง่ายในเดือนนี้ควีนที่พึ่งพาตนเองได้นะครับ นอกนั้นคุณก็ยังไม่มีโชคเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามาโดยตรงนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคุณก็จะมีโชคเรื่องความรักแต่ชาวต่างชาติ ต่างจังหวัดที่ไม่ได้เกิดในจังหวัดเดียวกันหรือว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองนะครับที่มีฐานะมั่นคง นะครับ เข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดี นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีเข้ามาถามว่าเขาเป็นโสดไหมเขาก็เป็นโสดอยู่ แม้แต่ควีนที่พึ่งพาตนเองได้ก็เป็นโสดอยู่ นะครับ แต่ว่านอกนั้นก็ยังไม่มีใหม่เข้ามาโดยตรงที่จะเรียกได้ว่าเป็นแฟนใหม่ได้ รักใครชอบใครในเดือนนี้คนรักพึ่งพาตนเองได้ดี คนรัก อาจจะ ทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคุณบ่อยนะครับ เพราะว่าคนรักใช้อารมณ์บ่อยนิดนึง คุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ การทะเลาะเนี่ยจะได้ลดน้อยลงไปนะครับ การคุยรู้เรื่องเนี่ยก็จะได้มีการเพิ่มมากขึ้นได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยรวมเดือนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องความรักมากนักนะครับ ก็แค่ให้อ่อนโยนมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปทุ่มเทมากเกินไปหรือว่าเรียกร้องอย่างงู้นอย่างนี้มากเกินไป หรือไม่จู้จี้จุกจิกนั่นเองนะครับ อะไรๆก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็พยายามพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่สวยรวยเก่ง หรือว่าเป็นผู้ชายที่หล่อรวยเก่ง นะครับ เสน่ห์มันก็จะมานะครับ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยก็จะราบรื่น ในทุกๆด้านในเรื่องของความรัก ต่อไปเรื่อยๆได้ง่ายด้วยนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ